ต่อไปหนังมันยังฉายไม่จบมันแค่เริ่ม
แค่ต้นเรื่อง
โห เนมมันเริ่มเลยเอ้ยโยมมันเริ่มเละแล้วนะ
อ่ะสีมันใช่มันต้องอย่างนี้แหละเละๆมันถึงจะชอบไง
สวยออก เละแล้วนะ เฮ้ยมันกระจายสวยอะ
ดูที่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
การกระจายตัว
ดู ครูก็จะเริ่มทำอย่างนี้แล้วครับ
โอ้ย
เอา
มันจะไปตามน้ำอย่างเดียวสีน้ำอ่ะ
เห็นไหมเห็นมันไปไหนมันไปไหน
อ้าว
มันไปไหน
มันมันลงข้างล่างครับ
อ๋อเทส
มันไปไหนช่างมัน
ออโรล่า
มันไปไหนเรื่องของมัน
Oh my god Oh my god
โอ้โอ้ my god
ดูจะเป็นวิชาโปรดของสามเณรน้อยนะครับเนี่ย นอกจากจะได้ความรู้เรื่องธรรมะ และยังผ่อนคลายด้วยการวาดรูปแล้ว ยังเป็นการฝึกสมาธิอีกด้วย
โอ้โหหมุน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  มันแสงอะไรเนี่ยมันเป็นแสงอะไรครับ
แดง
สวยไหมสวยไหม
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my
Oh my god
อ้าวพอแล้วเอาวางไว้
โอ้มันสีออร่า
เอาไปทำเองเลยครับไปทำเองไปทำเอง
แล้วมันจะหกลงมานี้ไหมอะถ้าเอาน้ำลูบ
ทำเองเดี๋ยวก็รู้เพราะเราอยู่ในช่วงการเรียนรู้เอาน้ำลูบก่อนแล้วถึงจะระบายสี
เอาแค่หนึ่งในสาม
แล้วใช้แบบไหนอ่ะ
เอาแค่หนึ่งในสาม
เออเรารีบๆเดี๋ยวช้าถ้าแห้งแล้วมันไม่สวยนะครับ
น่าจะประมาณนี้แหละ
เรื่องนี้ต้องทำเอง เอียงเลยครับเอียงเอียง น้ำใส่เยอะๆเอาน้ำใส่เยอะๆล้างพู่กันแล้วเอาน้ำสะอาดใส่เมื่อกี้นี่ครูก็เอาพู่กันเบอร์นี้ระบายสีไงครับอัน
เอาใช้อันนี้เหรอคิดว่าใช้อันนี้ซะอีก
อันนั้นไว้สำหรับอันนั้น แสดงว่านิกกี้ไม่ได้ดูครูใช่ป่ะได้แต่คิดอ่ะ
ดูแล้วแต่จำไม่ได้
โอ้ย เดี๋ยวดูใหม่เนาะเดี๋ยวกูทำให้ดูใหม่อีกรอบแล้วกัน
ก็ไม่เก่งศิลปะ
โอ้โหกูไม่ต้องการคนเก่งเลยกูต้องการคนดู
ไม่ชอบไม่ค่อยชอบศิลปะด้วย
โอ้โหน่าสงสารจังเลย
เจ็บต่อ
มาดูมาดูก่อน
อ่าไม่ชอบ
โอ้ยดีแล้วเนี่ยไม่ลงสีสักทีละเอาสิจุ่มสี
เล็กมากเกิน
แล้วก็ลงข้างบน
ไม่เอาไม่เอาไม่ทำอันนี้มันซับนะไม่ชอบนะ
สวยเนอะ อ้าววางไว้หงายท้องไปเลยพอ
ไม่เอาเลยเขาไม่ชอบ
เอาไดไปเป่า
ไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเพิ่งทำครั้งแรก เห็นไหมเอามาแผ่ไว้ตรงนี้เลยแผ่ไว้
เสร็จแล้วอะโยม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 มีอะไรติดหน้าไหม
ติดอะไรนะ
มีอะไรติดหน้าไหม
หน้าใครเอ่ย ไม่มี มีลูกตากับจมูกอยู่ติดอยู่ ภูกันพัดอ้าวมาดูที่ภูกันพัด ภูกันพัดทำอะไรภูกันแบนเอาละคราวนี้ได้ใช้แล้วเอาดูนะดูดูดู
หยวนมีอะไรแหละ
ดูดูเราเราลองทำลองทำอย่างนี้ดูนะ
เอาสีเขียวผสมกับสีเหลือง
เอาภูกันนะครับแตะไปอย่างนี้นะ
จึ๊กเข้าให้
เริ่มจากข้างล่างเลยก็ได้นะฮะเริ่มอย่างนี้ดูนะ
จึ๊กก็ให้
ตัวดีๆนะ
แล้วก็อื้อ
หยุด แล้วก็แตะ แล้วก็ ลาก
ไม้ไผ่ใช่ไหมโยม
หยุด แตะ
เนรู้แล้วว่าเป็นไม้ไผ่
ลาก ทีนี้มาดู
เจอในการวาด
ดูภูกันอันนี้ก่อน
ภาพ
ดูภูกันอันนี้
พู่กันบาน
อ่า
วาด
ครูก็จะทำเหมือนเดิมอีกอย่างหนึ่ง
เรามีใช่ไหม
แต่เป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม้ไผ่ใช่ไหม
อ่าครูลองทำแบบนี้ดูสิ
หิน
ทะเลทราย
ดูนะครับแตะ
ทะเลทรายสหรัฐ
แต่ ตุบ
จึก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 
เฮ้ย
อ๋อ
จึกจึกจึก
รู้แล้วว่าอะไร
อะไรอ่ะ
เออเดาสิ
มันมันคือต้นมะพร้าว
โอ้โหปรบมือหน่อยสิ สาธุ
มิกกี้พี่ตกด้วยห้ามตกห้ามตก
อ่า
ต้องสาธุ
สาธุสาธุสาธุเนี่ย
โอ้ สา
ท่านคุณมาแล้วสาธุเร็วไอ้นี่เป็น
ธุ
อาจารย์ชอบมากเลยเนี่ย
เป็นต้นต้น อ่าเดี๋ยว
ก็เป็นเขียวๆบ้านออก
อ้าวดูต่ออ้าวทีนี้ผู้กันอันนี้ดูนะครับ
ตาโต
ทำเป็นแปรงเอ้ยทำเป็นใบ
ผู้กันอันนี้
อ้าว
ดูดูดูผู้กันอันนี้
ทำเป็นงั้นเหรอ
ไม่ใช่ละกี่โล
ดูดูผู้กันดูอันนี้นะครับ
นี่ไงใช่ด้วย
เฮ้ย
นี่ เห็นไหมบอกแล้ว
เฮ้ย
นี่ศิลปิน เขาก็คือศิลปินที่เก่ง
สวยไหม
โยมเก่งศิลปะมากใช่โยมมาเก่งคำนับเลยเนี่ย
อาจารย์อาจารย์
โอ้โหเนียนคำนับเลย
อ๋อแสดงว่าตอนนี้โยมเป็นเด็กโยมต้องชอบศิลปะแน่
อาจอาจจะถึงชอบการวาดรูปอาจจะถึงกับรักเลยก็ได้
หรือว่าเณร อ่า
โอ้โหเนี่ยต้องรักเลยแหละ
ถึงขั้นอาจจะแต่งงานด้วยเลยก็ได้
โอ้เวอร์อย่าให้โอเวอร์ขนาดนั้น
เดี๋ยวเติมใบเล็กๆใช่ไหม
อ้าวแล้วสีสีบอลเข้ม
ใช่ใช่ใช่แต่เธอทำอันนี้ก่อนอ่ะไปทำนี้ก่อน
สีของเรามันเข้มกว่า
เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
ศิลปะไม่มีคำว่าเละแต่มีแต่คำว่า
ไม่เกินทำไปเถอะทำไปเถอะ เท่ดี
ใช่
อ่ะมาดูมาดูคนเดียวมาเดินมานี้ก่อน ดูนะ กูเอาพู่กันอันนี้นะ จุ่มจุ่มจุ่มสี
สี เขียว
จุ่มจุ่มสีเขียวแตะอยู่นะกูกูใช้ข้างๆออกไปอย่างนี้เห็นไหมดึงออกไปอย่างนี้ก่อนเห็นไหมแล้วก็ดึงลงมา
เดินขึ้นไป
เสร็จแล้วว่าก้านมันเลยเปล่า ก้าน
โห สุดยอดเลยนะเนี่ย
มิกกี้
มี
ความสุขไหม
มิกกี้ลาเวนเดอร์
มีครับ
ความสุขเพราะ
เพราะ
เพราะ
เพราะ เพราะได้ออกมาข้างนอก ไม่ได้อยู่แต่ในบ้าน
ก็เนี่ย
ใช่ไงนี่ไม่ใช่บ้านแต่นี่เป็นวัด
อาจารย์อาจารย์บอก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 อาจารย์สิครับบอกโยมอาจารย์
อะ เออมีกระดานไหม
เขาให้วาดแน่รับประกันได้ครับ
สีครีมทำไงโยม โยมสีครีมทำไง
สีครีมโอ้โห ทำเป็นโรแมนติกอะไรนักหนาสีครีม
ก็ผสมสีดำกับสีอ่อนกับสีขาว
โถ่เอ้ยอ่ะลองที่เอาสีส้มเนี่ย เนี่ยเนี่ยทำสิทำเนี่ยจีวรเนี่ยเนี่ยส้มส้ม
ฝีมือการวาดรูปไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ก็นี่แหละเณรก็สีเดียวอ่ะ
สอบระดับประเทศเลย
อย่างเงี้ย แล้วก็เอาสีฟ้านี่ก็ได้ ผสมสี
เนี่ย
เนี่ยเอามาแตะเอามาแตะกลมๆไว้ตรงเนี้ย
เอ้ยผิดด้าน
อะไรอ่ะ โอ้ยหน้าดำ
อะไรอ่ะอ่าก็เป็นรูปอะไรอ่ะ
เราขา
เอาเติมเองสิ
เฮ้ยมันมี
นั่นจะไปเช็ดสิจะไปเช็ดจะไปเช็ดเพื่อนเพื่อน
ใส
เนี่ยน้ำมันเยอะมากเนี่ยดูเนี่ย
เดี๋ยวจี้ไม่มาเป็นตามันเป็น มันเป็น
น้ำมันเยอะไงเณรก็เณรไม่เณรต้องรอทำตอนแห้งไงครับ
อย่างกับคนยังกับคนทำแบบเนี้ย
อ้าว เณรดูดิเณรต้องดู
ทำยังไงคะทำไม่เป็นอ่ะนี่บ้านเก็บ
อ่าครูจุ่มสีครู หมุนหมุนงี้
อันนี้เป็นคนตายอ่ะ
อ่าผู้การปลายตั้งลงไปอย่างนี้ครับ
ถ่ายไม่ดีเลย
เดี๋ยวให้หยดเดี๋ยวให้หยด
ไม่ใช่สีเขียวนี่
ตั้งลงไปนะแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยหมุนหมุน
มันไม่ใช่สีเขียวนี่นะมันต้องสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
หมุน
เอา
ภาพไว้ไหนอ่ะ
อ่าลูกมะพร้าวมันมีอ่อนแก่น่ะ
เมื่อกี้ทำยังไงอ่ะหยวน
ก็ไม่ดูอ่ะดูใหม่นะ ตั้งผู้การอย่างนี้ตั้งลงไปแล้วก็หมุนอย่างนี้
อ๋อไม่เห็นจะยากเลยหยวน
อ้าว เออใช่เราเซียนอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว
เหยียนมีอะไรเลยเหยียน
เดี๋ยวก็ปล่อยกินลาเวนเดอร์ออกมาอีก
มีอะไรเลยหยวนนะเดี๋ยว
ลาเวนเดอร์เป็นของชอบของเณรอยู่แล้ว
นี่ครับ
โอเคโอ้โห เก๋มากเลย นี่นั่ง นั่งอะไรเนี่ยวิปัสสนากรรมฐานเหรอใช่ไหม
ธุดงค์ครับ
อ๋อเราธุดงค์อยู่นะ
ครับ
<laughs> อยู่ในป่าแห่งความโหน่าไปนะป่าแถวไหนเณรเนี่ย
แล้วโยมครับจีนครับ
ฮะ โอ้ที่จีนนะเนี่ยร้ายมากเลย
พอมีต้นไผ่เยอะ
ลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็น มีต้นไผ่ด้วย
เวอร์เวิร์ด
ใส่ดีๆนะครับ
ยอเตอร์เวอร์เวิร์ด
อ้าวนิกกี้ไม่ได้เซ็นชื่อเลยอ่ะ
ใช้อะไรเซ็นครับ
เดี๋ยวมาเซ็นชื่อก่อน
ใช้อันนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยล้างสีที่ ล้างสะอาดไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรแล้วก็แล้วก็สีสีที่หมดแล้วก็ทิ้งไปเลยนะ
ยี่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วคะวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเดือน เมษา
เดือนที่สี่ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ย
ค่อยๆกด เอาทำเอาขยะไปทิ้งไงฮะเก็บโต๊ะขยะ โอ้โหไม่เคยเห็นใครเซ็นถึงสองมือขนาดนี้เลย คือก่อนหน้านี้มีเณรที่อยู่ตรงนี้มาก่อนเยอะมากก็จะมีบรรยากาศที่ ค่อนข้างจะ ฉุกละหุกวุ่นวายมากเพราะเณรเยอะ ทีนี้พอเรากลับมาอีกครั้งมาอยู่กับเณรเก้าองค์นี้ก็ดูเหงาๆไปหน่อยในสายตาเราแต่ในความเป็นเด็กเขาเก้าคนเนี่ยมันค่อนข้างจะ เต็มวัดเลยล่ะ <laughs> คือ ความเป็นเด็กความเป็นความใสของเขา แล้วก็อยู่ในจีวรเนี่ยยังยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากซนอยากอะไรทุกอย่างอย่างที่เด็กเขามี แต่ว่ามันมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องเอ่อให้เขามีมาอยู่ร่วมกันแล้วก็ทำกิจกรรมกันไป ทีนี้ในชั่วโมงที่เรามาเจอกันเนี่ยมันเป็นชั่วโมงที่ผมจะต้องเอาเอาศิลปะ การใช้สีน้ำ มาสร้างงานศิลปะ เป็นเป็น concept ที่ว่า ระบายสี สู่ <coughs> คำสอน ทีนี้ การคิดแบบนี้มันเป็นการ มันเป็นวิธีการดึงให้เขารู้ว่าเขาจะต้อง ดำเนิน งานกิจกรรมสีน้ำเขาเนี่ยในรูปแบบที่จะต้องไปหาความสุข ไปตามที่ ในหลักธรรมคำสอนเราต้องพยายามสอดแทรกเรื่องพวกนี้เข้าไป ให้เขาได้รับรู้ด้วยแต่ในเนื้อหาของงานในด้านการผลิตขึ้นมาของเขาเนี่ยมันยังคงเป็นงานในรูปแบบของศิลปะเด็กนะฮะเป็นงานที่สร้างสรรค์แบบบริสุทธิ์ เป็นการสื่อกันให้ให้เห็นถึงความ เอ่อเขาเรียกว่า สนุกสนานไปตามวัยไปตามทักษะ อายุมันจะเป็นตัวบอกนะแต่ทีนี้เราเป็นครูผมเป็นผู้สอนเราก็พยายามที่จะให้ความรู้ที่มันเป็นให้มันดูเป็นสากลนะพยายามจะให้เขาเข้าใจหลักวิธีการ ที่จะเอาไปใช้เอาไปสร้างงานเพื่อเป็นการต่อยอดในอายุเขาต่อๆไปจะได้เป็นความรู้ อยู่ในกติกากันหรือเปล่าไอ้กติกาตัวนี้มันเป็นตัวบอกว่าใครฟังหรือไม่ฟังอะไรเงี้ย ไอ้ฟังไม่ฟังมันก็ไปโยงกับธรรมะมันคือมีสติไหมมีสมาธิพอหรือเปล่า ถ้าสมาธิมีสติมาปัญญาเกิดอะไรเงี้ยมันก็จะ ส่งผลให้ให้ผู้นั้นน่ะไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่แล้วแต่นะก็จะได้ประโยชน์แล้วก็การทำงานร่วมกับคนอื่น ด้วยในเวลาที่เราต้องทำงานในเวลาที่ต้องแชร์กับของของคนอื่นเพราะบางอย่างใช้ร่วมกัน ก็ ก็มีการที่จะต้องฝึกเขาให้รู้จักรอให้รู้จักแบ่งปันให้รู้จักการใช้ วาจาเพื่อจะสื่อสารแล้วได้มิตร ได้ สิ่งที่ตัวเองปรารถนาแล้วก็ไม่ทำลายความรู้สึกของคนอื่น ก็จะต้องการจะโยงไปให้เด็กเขาได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะฮะ แล้ว แล้วในธรรมะนั้นมันก็ มันเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องดำเนินไปพระอาทิตย์ก็มีหน้าที่ไป มันเป็นธรรมชาติส่วน ทั้งหมดอะไม่ว่าจะลมแสงแดดสายน้ำอะไรต้นไม้อะไรทุกอย่างเป็นธรรมชาติตอบมาเยอะมากเณรจะจำกันได้ดีมาก ซึ่งเรากำลังจะชวนเขาเข้าไปสู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ธรรมชาติคือโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่จินตนาการนะฮะ พอพอสามเณรทั้งทุกองค์เนี่ยมีจินตนาการเข้าไปโลกแห่งความเป็นจริงนั่นคือตัวเขาจะได้อยู่จริงด้วย โลกจริงและโลกจินตนาการเนี่ยมันใกล้กันนะฮะแต่โลกที่เขาสัมผัสได้จริงมันคือโลกที่ โลกปัจจุบันที่เราอยู่กันจริง ก็ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ที่ไปจบไปด้วยดีในเรื่องของเวลาในเรื่องของสรุปผลงานของเขาการ ครบถ้วนนะฮะสมบูรณ์ในในในทั้งองค์ประกอบทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นแล้วก็จบลงเก็บเข้าเก็บของร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ จบที่เวลาที่พอเหมาะแล้วก็ผลงานก็ออกมาดีมีทุกทุกอย่างมีความสุขดีเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับเพิ่มเวลามาอีกนิดนึงเพื่อให้ตรงตามที่เขาเขาต้องการก็เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบครับ
กิจวัตรอันพึงปฏิบัติของสงฆ์และกิจกรรมปลูกปัญญาธรรมที่สามเณรได้เรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้แม้จะมีความหลากหลายแต่ก็แฝงไปด้วยการฝึกปฏิบัติที่เป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จนั่นก็คือขันติหรือความอดทนอดกลั้นที่เณรจะต้องมีตลอด สามสิบ วันของการบรรพชาเพื่อความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจติดตามชมไฮไลท์สามเณรปลูกปัญญาธรรมได้ทุกวันและสามารถชมการถ่ายทอดสดให้กำลังใจและร่วมศึกษาและปฏิบัติไปพร้อมๆกับสามเณรทั้งเก้าได้ทาง True Vision หกสิบ และ เอช ดี หนึ่งสองศูนย์ หรือชมออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม สแลช ทรูลิตเติ้ลมัง และชมผ่านแอปพลิเคชันโดยพิมพ์ ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับรับชมการถ่ายทอดสดได้ฟรีที่ App Store นะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ